ลูกสาวอยู่ป .ห้า แต่อายที่พ่อเป็นไรเดอร์คือแฟนเราทำอาชีพนี้มา ห้า ปีด้วยการเป็นไรเดอร์ส่งอาหารส่วนมากเขาจะเป็นคนรับส่งลูกไปโรงเรียนทุกวันแต่พอมาวันนี้เขามีอาการแปลกๆไม่อยากให้พ่อไปส่งหน้าโรงเรียนไม่ให้ถือกระเป๋าให้พอกลับมาบ้านเลยนั่งคุยกันสรุปคือเขาบอกว่าเขาอายเพื่อนที่พ่อเป็นไรเดอร์เราควรทำยังไงดีคะปัญหาที่อายต้องไปถามลูกตัวเองว่าที่อายเพราะโดนเพื่อนล้อหรืออายเพราะไม่ภูมิใจว่าพ่อทำอาชีพส่งของแต่ไม่เกี่ยวกับมีใครล้อความคิดเห็นเล่าว่าไม่ได้จะขิงนะคะแต่เราหวั่นไหวกับเรื่องแบบนี้มากตอนเราเด็กๆแม่เราปั่นจักรยานเก็บขยะขายหนักกว่านี้อีกค่ะมีรถใสไม่รู้เราเรียกถูกไหมหรือแม่เอาอะไรมัดพ่วงกับจักรยานด้านหลังให้ใส่ขยะได้เยอะขึ้นบางครั้งเวลาที่แม่ไปเก็บขยะที่งานจังหวัดอะไรที่คนเยอะๆตอนนั้นเรายังเล็กแม่อุ้มเราไปด้วยใส่เราในรถขยะของแม่และเอากระดาษลังปิดตัวให้เรานอนในรถใสเราโผล่หน้าออกมามองคนเดินผ่านไปมามากมายคนก็มองเราทุกคนที่เดินผ่านแต่เราสนใจร้านของเล่นร้านตุ๊กตาเต็มไปหมดมองตามประสาเด็กผู้หญิงเรารีบมุดหน้าลงไปไม่มองดีกว่าเพราะกลัวอยากได้แต่แม่ไปเก็บตุ๊กตาหมาน่ารักที่มันขยับได้แต่กลไกพังของร้านขายของเล่นเขาทิ้งแล้วมาให้เราเล่นแม่ทำอาชีพนี้ส่งเราและพี่เรียนตั้งแต่ป .หนึ่ง ถึงม .สาม ตอนแม่ผ่านมาเก็บขยะหน้าโรงเรียนผ่านมาเจอเราแม่เราทำเป็นไม่รู้จักเราเพราะกลัวเราอายแตกลับกันเราไม่อายเลยอยากจะเจออยากจะส่งยิ้มทักทายแม่ตอนผ่านหน้าโรงเรียนไม่เคยอับอายที่มีแม่เป็นคนเก็บขยะส่งเราและพี่เรียนหนังสือมิหนำซ้ำเราเห็นแม่เราลำบากเรายิ่งตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีไม่เคยเกเรไม่เคยทำให้แม่เหนื่อยใจมากขึ้นช่วยแบ่งเบาภาระทุกอย่างและเราได้ทุนเรียนดีความประพฤติดีแต่ฐานะยากจนทุกปีตั้งแต่ประถมจนจบม .สาม ยันจบปวช สาม พี่ชายก็ได้ตลอดค่ะแต่มีช่วงหนึ่งที่พี่ชายไม่ได้เพราะทะเลาะกับเพื่อนเทราโดนเพื่อนรังแกบูลลี่เลยสู้กลับจากนั้นครูกลับมองว่าพี่เรานิสัยไม่โอเคเรื่องของจิตใจมันสอนกันบังคับกันยากค่ะบางคนสอนแล้วก็อายอยู่ดีเพราะเขาไม่เข้าใจและเราเข้าใจความรู้สึกของเด็กเขาว่ารู้สึกยังไงเพราะเคยผ่านมาก่อนเราโดนเพื่อนที่นิสัยแย่ๆล้อว่าแม่เก็บขยะหลายคนไม่ได้ทำอะไรให้เรารู้สึกน้อยใจเลยสักครั้งเพราะคนที่มีสมองคิดดูถูกคนอื่นตัวมันเองก็น่าสมเพชมากพอแล้วและแทนที่จะเอามาเวลามาอายเพื่อนต้องรู้จักต่อสู้ช่วยเหลือตัวเองให้ไหวเพราะไม่มีความมั่นคงเราต้องสร้างมันขึ้นมาและช่วยแบ่งเบาภาระไม่มีเวลาที่จะนั่งอายใครแล้วไม่มีประโยชน์เสียเวลาค่ะไม่ว่าแม่เราจะทำอาชีพอะไรมันสุจริตเราโคตรภูมิใจเลยชีวิตเราณปัจจุบันจากเด็กยากจนคนนั้นที่แอบมองร้านขายตุ๊กตาในรถขยะของแม่ตอนนี้เรามีเกือบทุกๆอย่างที่อยากได้ครบหมดแล้วพื้นฐานของชีวิตที่ค่อนข้างดีและปลอดภัยรวมถึงตุ๊กตาฟิกเกอร์เรามีเยอะมากทั้งเล่นและขายด้วยเล่นหลายวงการจนต้องหยุดสะสมใหม่เพราะบ้านไม่มีที่เก็บตอนอายุ สิบเก้า เป็นต้นมาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองและไม่เคยมองว่าอาชีพไหนที่ด้อยกว่าต่ำกว่าเลยทุกอาชีพมีคุณค่าถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนสอนลูกว่าไรเดอร์เป็นอาชีพสุจริตเลี้ยงดูลูกมาตั้งแต่ลูกเกิดจนโตพ่อไม่ได้ไปขอหรือไปปล้นไปลักขโมยใครมาเลี้ยงลูกพ่อเหนื่อยยากขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดก็เพื่อลูกจงภูมิใจในตัวพ่อและอาชีพที่พ่อทำเถิดยังไม่มีประสบการณ์ลูกเพิ่งหกขวบค่ะแต่อยากมาให้กำลังใจ ค่ะแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเองไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะคะแต่อย่างแรกจะทำความเข้าใจว่าลูกเข้าสู่วัยรุ่นเรื่องอัตลักษณ์เรื่ององค์เพื่อนน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้เราคงคุยกับเขาว่าจะให้พ่อไปส่งตรงไหนหรือให้ถอดเสื้อยูนิฟอร์มตอนไปส่งลูกให้ความรักความเข้าใจเขาเพิ่มขึ้นพอเขาโตขึ้นเข้าหน้าจะเข้าใจว่าทุกอาชีพที่สุจริตเป็นอาชีพที่มีเกียรติและควรได้รับการยกย่องการจะหาเงินมาเลี้ยงดูเขาให้เติบโตได้ต้องแลกความความเหนื่อยยากขนาดไหนและเขาจะเข้าใจว่าคนที่ดูถูกคนอื่นเป็นมนุษย์ toxic ที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นควรออกห่างค่ะอธิบายด้วยความรักแต่อย่าหวังว่าเขาจะเข้าใจตอนนี้ถามว่าเข้าใจไหมเขาอาจพยักหน้าตอบไปอย่างนั้นแล้วคุณและคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วย